สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้เหมือนเดิมกับช่อง Aaem Tarot Love Healing นะคะ ก็วันนี้เอมมีหัวข้อเนาะว่า หัวใจของคุณ ต่อจากนี้ไปจะอยู่ในสถานะใดนะคะ ไม่ว่าคุณจะณปัจจุบันนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นโสดมีคู่แล้วหรืออยู่ในสถานะที่ไม่ชัดเจนก็ตามเนาะเดี๋ยวเรามาดูว่าหลังจากนี้ไปนะคะว่า พลังงานของทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับชมในคลิปนี้ หลังจากนี้ไปเนี่ยหัวใจของคุณเนี่ยจะอยู่ในสถานะใดนะคะ เดี๋ยวเอ็มจะใช้พี่ไพ่ Wisdom Oracle ก่อนนะ อาจจะฟึดฟัดฟึดฟัดหน่อยนะคะ เหมือนจะเป็นหวัด เดี๋ยวเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเอ็มขอ พี่ไพ่ Wisdom 3 ใบเนาะมาแนะนำมาดูเส้นทาง แล้วก็ เช็คสถานการณ์ของแต่ละท่านแต่ละคนหน่อยว่าช่วงนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ว้าว เอ็มมองอย่างนี้นะ กำลังอยู่ในจุดของการเปิดใจ ยิ่งถ้าเป็นคนโสดอะค่ะ เหมือนคุณมีความพร้อม ที่จะรับคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตแล้วนะคะ เหมือนแบบเปิดใจมากขึ้น รู้สึกแบบ มันผ่านการเรียนรู้ บทเรียนของในเรื่องของความรัก มันตกผลึก มันเข้าใจนะคะ แล้วก็อยู่ในจุดจังหวะของการเปิดใจที่จะมีรักครั้งใหม่อีกครั้ง หรือแม้กระทั่งคนที่อยู่ในสถานะ ใดก็ตามนะ เหมือนว่าอยู่ในจุดของการเปิดใจ เปิดรับมากกว่าเดิมนะคะ มันเป็นไพ่ของการ manifest การทำสมาธินะ เหมือนแบบว่าคุณอยู่ในจุดของการ manifest อยู่ในจุดของการดึงดูด เหมือนมีเป้าหมายแล้วแหละว่า ต้องการสถานะความรักแบบไหน ดูแล้วคุณไม่ได้รีบร้อนด้วยนะคะ จากหน้าไพ่ที่ให้เห็นเนาะ ดูคุณอยู่ในจุดของคนที่ค่อนข้างมีความสงบ เข้าใจชีวิตในด้านความรักเป็นอย่างดี มีความพื้นฐานของความสงบ นะ แล้วก็มีแรงดึงดูดที่ดีด้วย มีการ manifest ในเรื่องของความรักที่ดีมากๆ แล้วก็เปิดใจยอมรับ กับทุกๆความสัมพันธ์ที่เข้ามานะคะ แต่ว่า ค่อนข้างจะ เลือก เอ็มมองว่าค่อนข้างจะเลือกได้เลือกเป็น เราเข้าใจว่าตัวเองต้องการแบบไหน นะคะ เดี๋ยวขออีกหนึ่งใบนะ ดูคุณไม่ได้รีบร้อนนะคะ คุณวางใจมากๆเลยอะ โอ้ แล้วก็ ถ้าถามว่า หัวใจของคุณอยู่ในสถานะใดอะ ไม่ว่าคุณจะเป็นโสด มีคู่แล้ว หรือความรักที่ไม่ชัดเจน แต่เอ็มมองว่าวันนี้ ไปในหลักของคนที่มีคู่แล้วกับคนที่โสดซะส่วนใหญ่นะ เพราะว่า ให้เห็นว่าคุณค่อนข้างจะ วางใจได้ดีมากๆในเรื่องของความรัก พร้อมเปิดใจถ้ามีความสัมพันธ์ใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของคุณ คุณอยู่ได้ด้วยตัวเอง ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหนก็ตาม คุณมีความสุขกับการที่มันเป็นอยู่ณปัจจุบันนี้ คุณมีความสุขกับความเป็นปัจจุบันขณะนี้ เติมเต็มตัวเองได้ดีมากๆ เปิดใจยอมรับกับทุกๆสถานการณ์ที่จะเข้ามา มีแรงดึงดูดที่ดีนะคะ มีการตกผลึกวิเคราะห์ อยู่เสมอๆ แล้วก็มันทำให้คุณพอแบบ ค่อนข้างไพ่วันนี้ค่อนข้างจะล้อไปในทางเดียวกันนะคะ ยิ่งถ้าเป็นคนโสดอะเหมือนว่าไม่ได้รีบร้อน เติมเต็มตัวเองได้ดีมากๆ แล้วก็มีความสุขกับการใช้ชีวิตมากๆ แต่ก็ไม่ได้ปิดกั้นตัวเอง นะ โอ้ เป็นไพ่ที่ดีมากๆเลยนะคะ เนาะ เหมือนแบบ วางใจกับทุกๆเรื่องได้นะคะ ไม่ว่าความรักจะไปในทิศทางไหน ในรูปแบบไหน วางใจได้นะคะ แล้วก็พร้อมที่จะเปิดใจรับด้วย เดี๋ยวดูพลังงานตัวตนของคุณหน่อยนะคะ เป็นอย่างไรบ้างนะ High Priestess คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์แรงดึงดูดสูงมากๆนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์นะ เป็นคนที่แบบค่อนข้างจะ อาจจะดูลึกลับ มีอะไรอาจจะไม่ได้ค่อยพูดหรือบอกใครในเรื่องความรู้สึกเบื้องลึกของคุณนะคะ แล้วก็ดูมีเสน่ห์น่าค้นหานะ สำหรับผู้คนที่มองคุณเข้ามา เป็นคนที่พร้อมจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเสมอๆ เป็นคนมีไฟ มีแรงปรารถนาในการที่ดูแล้วไม่ได้หยุดนิ่งอะนะคะ แล้วก็มีแรงไฟ มีแรงปรารถนาในการที่จะเริ่มต้นริเริ่มทำอะไรใหม่ๆอยู่เสมอๆด้วย เป็นคนที่ควบคุมวางแผนจัดการได้ดีนะคะ เวลาจะทำอะไรอ่ะผ่านการวางแผนผ่านการควบคุมวางแผนเหมือนคุณจะมีการแบบวางแผนก่อน ไม่ได้จะเป่าประกาศหรือทำอะไรให้ใครจะต้องรู้ต้องเห็นก่อนนะคะ เมื่อคุณวางแผนแล้ว เอ็มมองว่า พอถึงเวลาคุณก็ลงมือทำได้ทันที ค่อนข้างเป็นคนน่าค้นหานะ ก่อนหน้านี้เอ็มมองว่าอาจจะมีถ้าในเรื่องของความรักอะค่ะพลังงานตัวตนให้เห็นเนาะว่าถ้าในเรื่องของความรักอะ เหมือนมันยังมีอะไรบางอย่างที่มันยังมีบาดแผลในใจ ก่อนหน้านี้ใครหลายๆคนอาจจะไปเจอความรักที่เป็นความลับก็ได้แล้วก็อาจจะโสดมานานกันก็ได้นะคะพลังงานในวันนี้เนาะอาจจะเป็นคนที่โสดมานานเป็นรักที่เป็นความลับเป็นรักที่ไม่ได้มีการเปิดเผยมันยังมีบาดแผลอะไรเรื่องราวอะไรบางอย่างอยู่ที่มันยังค้างคาอยู่ในใจคุณอยู่เนาะเพราะว่า5ถ้วยขึ้นมา แต่นั่นแหละค่ะแต่สถานการณ์อะกำลังจะเอ็มมองว่าสถานการณ์อะไรหลายๆอย่างอะ ถึงต่อให้คุณนะตอนนี้พลังงานให้เห็นว่าคุณยังมีบาดแผล เบื้องลึก บางอย่างที่มันยังฝังรากลึกในจิตใจคุณอะเอ็มมองว่าเดี๋ยวหลายๆอย่างมันจะปรับไปในทิศทางที่ดีขึ้นคุณอยู่กับปัจจุบันคุณมีความสุขอยู่กับตัวเองมันอาจจะมีบางครั้งบางเวลาที่มันยังหวนไปนึกถึงกับความทรงจำครั้งเก่าๆที่คุณเคยผิดพลาดผิดหวังสิ้นหวังแล้วก็เสียใจ นะคะแต่ตอนนี้เอ็มมองว่าสถานการณ์ของคุณน่ะกำลังจะไปอยู่ในจุดของการที่เติมเต็มตัวเองได้ดีนะคะวางใจได้แล้วก็จะกำลังอยู่ในจุดของการ manifest เพราะว่าพลังงานตัวตนให้เห็นว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์นะ หรือความเป็น5ถ้วยอะค่ะ เวลาคุณผิดหวังกับเรื่องอะไรบางเรื่องหรือบางอย่างคุณค่อนข้างจะเอาสิ่งเหล่านั้นอะออกจากความรู้สึกคุณยากพอสมควรนะ4เหรียญ5ถ้วยนะ อันนี้อาจจะต้องระมัดระวังนะคะถึงตอนนี้ให้เห็นว่าสถานการณ์หลายๆอย่างมันทำให้คุณเปิดใจมากขึ้น มีความสุขมากขึ้นแล้วก็อยู่กับปัจจุบันได้ดีมากๆเข้าใจความเป็นไปของชีวิตได้ดีมากๆก็ตาม นะแต่ว่าด้วยพลังงานตัวตนให้เห็นว่าเวลามีเรื่องอะไรเข้ามากระทบ ค่อนข้างจะ เอาเรื่องนั้นอะ เอาออกยาก เอาออกจากความรู้สึกยากแล้วก็ค่อนข้างจะเก็บแล้วก็ฝังแน่นนานพอสมควรนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าแล้วหัวใจของคุณเนี่ยกำลังจะอยู่ในสถานะใด จริงๆพี่ไพ่ Oracle ก็ค่อนข้างแบบ มาให้เห็นว่าหัวใจของคุณแบบกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่แบบกำลังจะมีความสุขนะ เดี๋ยวขอดูพี่ไพ่ทาโร่หน่อยแล้วกันมาเล่าเรื่องหน่อยแล้วกัน ว่าหัวใจของคุณกำลังจะอยู่ในสถานะใดนะคะ ว้าว Devil ห้าไม้เท้า ทำไม Devil ถึงขึ้นนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ห้าไม้เท้าด้วยเนาะ ยังมีอะไรขัดขวางอยู่เลย โอ้ สถานการณ์แวดล้อมของคุณน่ะ เหมือนมันมีอะไรที่กำลังจะอยู่ในจุดของการจะถูกปลดล็อกนะคะ เพราะว่าไพ่พี่ไพ่ Oracle ขึ้นมาให้เห็นเนาะว่าคุณกำลังจะถูกปลดล็อก แสดงว่าก่อนหน้านี้ คุณอยู่ในความอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก เป็นความสัมพันธ์อาจจะมีบุคคลที่3อยู่ในความสัมพันธ์ เป็นความสัมพันธ์ที่ ถูกเอารัดเอาเปรียบอะค่ะ ถูกการเห็นแก่ตัว ถูกเอารัดเอาเปรียบ ถูกควบคุมวงการ 3ดาบ อ่ะ แน่นอน นะ บางคน เพราะว่าพลังงานตัวตนของคุณมันมี High Priestess เนาะ กับ 5 ถ้วย หลายๆคนยังอยู่ในช่วงจังหวะเวลาของการเจอวิบากกรรมในเรื่องของความรัก นะคะ เอ็มมองว่ามันเป็นวิบากกรรมในเรื่องของความรักนะ ยังถูกปิดกั้นอำพราง ความรัก อาจจะเป็น ไม่รู้แหละ มันให้เห็นถึงแบบ ไม่อยากเห็นคุณมีความสุขอะ ไม่อยากเห็นคุณมีความสุข แต่เอ็มมองว่าต่อให้สถานการณ์พวกนี้มันจะเกิดขึ้นนะคะ เอ็มมองว่าคุณอยู่ในจุดของการวางใจนะ หรือกำลังจะอยู่ในจุดของการปล่อยวางและวางใจได้แล้วนะคะ โอ้โห มาเต็มมาก รักที่เป็นความรัก รักที่เป็นความลับ รักที่ไปข้างหน้าก็ไปไม่ได้ จะถอยหลังก็ถอยไม่ได้ มีการถูกขัดขวาง กับความสัมพันธ์นี้มันหลายๆอย่างมันไม่ลงตัว ถูกฉุดรั้ง ถูกยึดติด ถูกปิดบังอำพราง ถูกเอารัดเอาเปรียบ นะคะ มีบุคคลที่3อยู่ในความสัมพันธ์ มาดูกันต่อ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเป็นสถานการณ์ณปัจจุบัน หรือว่าเป็นสถานการณ์ที่ผ่านมาแล้วเนาะ คุณอาจจะไปเจอคนที่ควบคุมวงการชีวิตคุณมาก็ได้นะคะ หรืออาจจะเจออยู่ณตอนนี้ก็ได้นะ อาจจะไปเจอความสัมพันธ์ที่ควบคุมวงการ เจอความสัมพันธ์ที่ ทุกอย่างจะต้องเป็นไปตามที่แบบ เป็นไปตามที่แบบอีกฝ่ายหนึ่ง ต้องให้ได้ดั่งใจ นะคะแล้วก็คอยควบคุมคุณอยู่ ด้วยคำพูด ก็ตามด้วยความชาญฉลาดของเขาก็ตามด้วยความเล่ห์เหลี่ยมอะไรก็ตามนะเหมือนคุณจะต้องติดอยู่ในความสัมพันธ์นี้ออกไม่ได้ ด้วยเนื่องจากคำพูดเขาด้วยนะ Page of Cups หรือก่อนหน้านี้ใครที่เคยไปอยู่ในความสัมพันธ์ในลักษณะแบบนี้มานะคะเอ็มขอเปิดให้ครบก่อนเนาะ เดี๋ยว Chariot โอเค มีพลังงานของไพ่ความเป็นคู่เกิดขึ้นนะคะราชาถือดาบกับราชินีถือดาบ ความสัมพันธ์ที่เอ็มเห็นน่ะ เอ็มว่าน่าจะเป็นก่อนหน้านี้หรือว่าปัจจุบันเนี้ยที่ใครหลายๆคนที่ไปเจอความสัมพันธ์ที่เคยอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นรักซ้อน จะไปข้างหน้าก็ไปไม่ได้จะถอยหลังก็ถอยไม่ได้ต่อถ้าไม่ให้ใช่ถ้าคุณไม่ได้เป็นรักซ้อนก็มีบุคคลที่3เข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณคุณถูกควบคุมคุณถูกบงการด้วยคำพูด ด้วยการ อาจจะแบบดูถูก หรือการรักการรั้งการตึงคุณไว้ทำให้คุณปลดล็อกออกจากสถานการณ์นี้ไม่ได้เอ็มมองว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้คุณกำลังจะได้ปลดล็อกออกจากสถานการณ์นี้นะคะเหมือนคุณได้ไปเรียนรู้คุณไปเข้าใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้นะคะถ้าใครยังอยู่ในสถานการณ์แบบนี้อยู่เอ็มมองว่าเดี๋ยวคุณ จะมีการเรียนรู้มีการเข้าใจนะ เอ็มยังไม่ได้เห็นไพ่ของการวนกลับ The Magician นะคะเอาจริงๆอ่ะ ตัว The Magician มันเป็นไพ่ Infinity อยู่บนหัวเขาด้วยเนาะถ้าเป็นไพ่ตัวหลัก แต่เอ็มยังไม่ได้เห็นถึงเอ็มมองว่าไม่ได้เป็นเรื่องของการ ยังไม่ได้เห็นถึงการวนกลับของคนเก่าๆอะนะคะ แต่ว่าเอ็มมองถึงว่าการเรียนรู้การเข้าใจอะไรบางอย่าง ในเรื่องของความรัก ที่มันจะดีมากขึ้นในรูปแบบของคุณนะคะมันให้เห็นว่าหลังจากนี้ไปอ่ะคุณจะเปิดใจคุณจะวางใจคุณจะอยู่กับปัจจุบันคุณจะมีความสุขด้วยตัวคุณเองอะค่ะโดยไม่ต้องพึ่งพาคนเพราะว่า บุคคลอื่นที่เคยเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์ของคุณอ่ะเหมือนมาสร้างบาดแผลครั้งใหญ่ให้ชีวิตของคุณมากๆตอนแรกว่าหัวข้อมานึกว่าจะแบบโมเมนต์แบบน่ารักน่ารักนะคะ ว่าหัวใจของคุณอยู่ในสถานะใด แต่ว่าพลังงานค่อนข้างจะไปในทิศทางที่หนัก หนักเลยนะคะ ทั้ง Devil 5ไม้เท้าคือแบบ 5ใบแรกมาคือเป็นรักที่เหนื่อยหนัก ย่ำแย่มากๆแต่เอ็มมองว่าเหมือนคุณผ่านประสบการณ์ผ่านการเรียนรู้ผ่านความเข้าใจ ที่เกิดขึ้นเอ็มมองว่าหลายๆคนไปเจอเนี่ยด่านพวกนี้มาแล้วก็ถ้าถามว่าหัวใจของคุณอยู่ในสถานะใดต่อให้คุณโสดอะค่ะ คุณก็จะมีความสุขกับความโสดของคุณ หรือต่อให้คุณมีคู่แล้วเอ็มมองว่าคุณจะวางใจได้ถ้าคู่ของคุณเคยทำพฤติกรรมในแบบที่เอ็มบอกไปทำไม่ดีกับคุณนะคะ มองว่าตอนนี้หลายๆคนอาจจะแบบปลดล็อกได้แล้วเข้าใจได้ดีมากๆแล้วด้วยนะคะเดี๋ยวขอคำแนะนำ จากพี่ไพ่อีกสัก6ใบแล้วกันนะหัวใจของคุณจะอยู่ในสถานะใดเนาะ โอเคมีเกณฑ์จะมีรักครั้งใหม่เข้ามานะคะ ความสุขความสมหวังการเติมเต็ม รักล้นใจ การเปลี่ยนแปลงของโชคชะตานะคะกำลังจะเกิดขึ้น เอ็มมองว่าแสดงว่าไพ่ก่อนหน้านี้เหมือนมาเล่าเรื่องเนาะว่าคุณเคยไปเจอสถานการณ์อะไรมา กำลังจะได้เจอคู่แล้วนะคะ ก่อนหน้านี้น่าจะไปเจอวิบากกรรมในเรื่องรักมานะคะเป็น เขาเรียกอะไรคู่กรรม น่าจะไปเจอคู่กรรมกันมานะ แล้วก็ เพื่อให้เกิดการเรียนรู้เพื่อให้เกิดความเข้าใจในเรื่องของรัก มีขอบเขตมีกำแพงให้กับตัวเองที่จะไม่ให้ใครมาทำร้ายคุณนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นครอบครัวกันแล้ว ถ้าก่อนหน้านี้มันไม่ราบรื่นเลย แล้ว มันให้เอ็มเห็นว่าถ้าคนคนนี้ยังเป็นคู่ของคุณนะคะ พลังงานเขาจะเปลี่ยน ความคิดความอ่านเขาจะเปลี่ยนจะไปในทิศทางที่ดีขึ้นจะกลับมารักกันจะกลับมาเติมเต็มกันจะกลับมาเข้าใจกันที่ดีมากๆแต่ถ้าคนนี้พลังงานไม่ใช่ไม่ตรงแล้วเอ็มมองว่าจะหลุดออกจากกันนะคะเพราะว่ามันเหมือนมันถึงจังหวะเวลาที่คุณจะได้เติมเต็มในเรื่องของความรักคุณจะได้เจอรักที่เป็นรักแท้นะ เป็นรักที่มันมีความมุมมองความรู้สึกไปในทิศทางเดียวกันนะคะ แล้วก็มีแรงปรารถนาต่อกันด้วยนะคะแล้วก็ถ้าใครเป็นโสดอยู่ เอ็มมองว่ารักครั้งนี้จะเข้ามาเร็วนะ อัศวินถือไม้เท้านะคะ ถ้าใครก่อนหน้านี้ในเรื่องของความรักดูจืดชืดกันไปดูแบบ ดูหนักดูเหนื่อย การกลับมาครั้งนี้หรือว่าการได้ มันจะมีการเปลี่ยน เพราะว่ามันถึงโชคชะตาของคุณในเรื่องของความรักมันจะต้องเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นแล้วนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าถ้าใครที่เป็นใครที่มีคู่กันอยู่ตอนนี้ เขาจะมีการปรับ ทิศทางมุมมองที่ดีขึ้น แต่ถ้าไม่ใช่อาจจะมีการต้องแยกย้ายจากกันไป แล้วคุณก็เพราะว่ามันถึงเวลาจังหวะเหมาะสมของคุณนะคะที่จะได้เจอรักดีๆแล้วเนาะ เหมือนคุณรอคอย เราเองมองว่าพลังงานของคุณอะไม่ได้รีบร้อนด้วยนะ แบบ เหมือนค่อยๆเลือกค่อยๆดูอะค่ะ แล้วก็มีเกณฑ์เป็นคนใหม่ๆได้ด้วยนะ แล้วก็เร็วๆนี้มีทั้งแบบ ขออีกใบค่ะ The World ค่อนข้างจะมีขอบเขตให้ตัวเองอย่างชัดเจนนะคะ เอ็มมองว่าถ้าถามว่าหัวใจของคุณจะอยู่ในสถานะใดแน่นอนจะมีรักใหม่ๆเข้ามาได้ด้วย นะ ถ้ายิ่งเป็นคนโสดเนี่ยจะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลย แล้วก็เป็นรักที่จะค่อยๆดูกันไปอะค่ะ ไม่ได้รีบร้อน แต่มันมีไฟแรงปรารถนากันอยู่นะ แล้วก็เอ็มมองว่ามีเกณฑ์ว่าจะได้เจอกันเร็วพอสมควรนะคะ แต่ว่าเหมือนก็ต้องเรียนรู้ศึกษากันไปสักระยะดูว่าคุณไม่ได้รีบนะ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม สำหรับคนมีคู่ ถ้าก่อนหน้านี้พลังงานความรักของคุณไม่ดีเลย มันขัดแย้ง มันไม่เข้าใจ มันไม่รู้จะแก้ไขกันยังไง มันคุยกันเท่าไหร่ก็ไม่ลงตัว ไม่เข้าใจกันสักที เอ็มมองว่าหลังจากนี้ไปอะ พลังงาน เพราะว่าโชคชะตากำลังจะเปลี่ยนผ่าน จะไปในจุดทิศทางที่ดีขึ้น รักที่ดีกำลังจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นนะคะ คู่ของคุณก็พลังงานจะเปลี่ยนด้วยเช่นกัน เพราะว่าเอ็มมองว่าหลายๆคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ในวันนี้ของเอ็มอะ พลังงานของคุณอยู่ในจุดของการวางใจ ความสบายใจ ไม่ว่าสถานการณ์แวดล้อมจะเป็นอย่างไรก็ตาม นะคะ เดี๋ยวเอ็มขอดู เพราะฉะนั้น โอเค ชุ่มชื่นหัวใจได้แล้วนะ <laughs> ถึงเวลาที่คุณจะชุ่มชื่นหัวใจแล้วนะคะ ว่าถ้าถามว่าหัวใจของคุณจะอยู่ในสถานะใด จะอยู่ในสถานะของความชุ่มชื่นหัวใจ จะมีอะไรที่เข้ามาให้คุณแบบ ได้อุ่นใจ ได้สบายใจ ได้ชุ่มชื่นหัวจิตหัวใจบ้างแล้ว หลังจากนี้ไปนะ เอ็มขอ พี่ไพ่วิส พี่ไพ่ Oracle Self Care นะคะ อีกสัก2ใบเนาะ คุณอยู่กับตัวเอง คุณมีความอดทน คุณ คุณอยู่กับตัวเองได้อย่างมีความสุขจริงๆอะค่ะ แล้วก็ที่ผ่านมาแสดงว่าคุณน่ะไปเจออะไรมาเหนื่อยมากๆในเรื่องราวของความรัก แล้วก็ความอดทนของคุณ การวางใจของคุณ การที่ยังเชื่อมั่นในทิศทางของความถูกต้องของคุณน่ะค่ะ นะ มันจะนำพาแบบความรักดีๆเข้ามาให้คุณนะคะ แล้วก็ให้คุณเชื่อในสิ่งที่คุณคิดในสิ่งที่คุณปรารถนา นะคะ ว่ามันเป็นไปได้ คุณจะได้เจอความรัก หลายๆคนอาจจะแบบก็วางใจแล้ว เฉยๆแล้ว เพราะว่ารักที่ผ่านมาค่อนข้างจะหนักเหนื่อยมากๆ อาจจะแบบ ก็ไม่ได้สนใจแล้ว แต่ให้คุณรู้ไว้นะคะว่าคุณกำลังจะได้เจอรักที่สบายใจ รักที่มันชุ่มชื่นหัวจิตหัวใจ แล้วคุณจงเชื่อว่ามันเป็นไปได้ เพราะมันผ่านจากความอดทน ในสิ่งที่คุณไปเจอในวิบากกรรมในเรื่องของความรักกันมานะคะ ก็ความรักวันนี้ก็เป็นประมาณนี้เนาะ เพราะว่ากำลังจะมีอะไรให้ชุ่มชื่นหัวจิตหัวใจกันแล้วแหละนะคะสำหรับคลิปในวันนี้นะ ก็ถ้าใครฟังเราชอบเราใช่นะคะ ฝากกดติดตาม ฝากกดแชร์ ฝากกดถูกใจ แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์กันได้นะคะ เข้ามาคอมเมนต์กันสนุกๆเนาะว่าตอนนี้แบบเจอความรักกันในรูปแบบไหนนะคะ ว่าตรงกันหรือเปล่ากับคลิปนี้นะคะ แล้วก็ฝากสนับสนุนช่องเอ็มกันด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนนะคะ เจอรักที่ดี รักที่ใช่ รักที่ถูกต้อง รักที่ถูกใจทุกท่านทุกคนค่ะ